Bounce.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมมอสครับในรายการชานาสตูดิโอนะครับผมก็ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมเกม Minecraft Hardcore MixMod นะครับผมโอ้ยเฮียเหยียบนี่ทำไมเนี่ย <coughs> นะครับหลังจากห่างหายก็ไม่นานนะครับผม เราก็กลับมาแล้วนะครับแต่ผมอยากจะปิด shader นะฮะตอนนี้ <coughs> ขอเล่นแบบปิด shader แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันรู้สึกแปลกๆนะฮะ ไม่ค่อยได้แตะ Minecraft เท่าไหร่นะฮะช่วงนี้ เราก็เก็บข้าวกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เรา จะมาไว้ใช้เกณฑ์นะฮะใช้เกณฑ์ แครอท ปลูกให้หมดนะฮะอย่าเหลือไว้อย่าเหลือไว้ นะ <coughs> ช่วงนี้ก็เจ็บคอด้วยนะฮะ ก็เลย <coughs> นะ โอ้โอเคตรงนี้เราก็เก็บหมดเรียบร้อยแล้วนะครับมีอันนี้เพิ่งโตแหม ไปครับ ก็มีข้างล่างอีกที่หนึ่งนะฮะ โอ้เสียงวงเสียงบัวนี่เสียงดัง มอมอมอ มอมอ มอมอมอ สวัสดีไอ้วัว ไอ้วัวน้อยไอ้เหี้ยวัวไอ้วัวบ้า ฮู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  ฮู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 คุยสัส มีไกลๆพวกมึงแล้วเสียงดังคลิปหาย โอ้ยปลายังเหลืออยู่2ตัวนะฮะ ปล่อยไว้เงี้ยแหละปล่อยแม่งไป ปลาตำนานแน่นอนครับเมื่อกี้นี้ โอ้มีไม้41อันนะฮะ โรเลอร์ทำงานได้ดีมากนี่ฮะผม แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บของก่อนนะฮะ ของที่ไม่จำเป็นเราก็เอาไปด้วยนะฮะเวลาเราตายมันจะได้ตกไปเฮ้ยอย่าไปพูดงั้นเดี๋ยวตายหาพอดี มีดอกไม้2อันปลูกแล้วดอกไม้กูมันหายไปไหนวะเนี่ย ว่ากูปลูกไปเนาะ Pickaxe ไม่มีอีก ถังนี่ต้องเก็บไว้ก่อนนะฮะถัง เอาไปอันนึงพอครับผมว่าจะไปลงเหมืองนะฮะ จะดำเอ้ยไม่ใช่จะดำจะไป ลงไอ้ขุดแร่เท่าไหร่นะฮะหลังจากที่ คลิปที่บอสฆ่าบอสแล้วมัน ตกนะฮะ <laughs> เราทำ pickaxe เหล็กดีกว่าไหม ไม่ต้องเพชรหรอกเพชรเปลืองนะฮะ จริงๆต้องทำไปหลายๆอันด้วยแต่ว่าเหล็กแม่ง ไปไหนหมดวะ โหยวัวส้นตีนนี่ก็ร้องจังแหม เสียงดัง เฮ้ยเหล็กหมดว่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเหล็กมาก่อนนะฮะ เหล็กสำรองเหล็กสำรองโอ้ข้าวนี่ต้องเก็บไว้ไม่ได้ไม่ได้ นี่เก็บไว้ก่อนนะฮะ อาหารโอเคนะฮะ อันนี้เก็บไว้ก่อนเราไม่ต้องเอาไปหรอก นี้ด้วย ดาบนี่เก็บไว้เล่มหนึ่งครับเปลืองครับต้องมันเป็นดาบเหล็กเลยนะฮะเนี่ย เราจะทำการใส่ผมลืมไปแล้วต้องใส่อะไรว่าข้างไหน ข้างนี้เป็นดาบใช่ไหมโอเคข้างนี้เป็นดาบ เราใส่ทอสใส่ทอส ข้างนี้ใช่ไหม โอเค ไปครับผม อะไรจะมืดแล้วเหรอเนี่ย What จะมืดแล้วเหรอเร็วเกิน เราหาลงที่มันใกล้ๆนะฮะ <coughs> โอเคไปทางนี้บ้างดีกว่านะฮะ เราเปลี่ยนทางมั่งครั้งที่แล้วเราไปทางไหนก็ไม่รู้อะไปมั่วเลยอะ จริงๆก็อยากจะขุดลงไปเลยนะเนี่ย ขี้เกียจเดินอะ เดินไปก็ไม่รู้จะเจอป่ะเนี่ย หายากด้วยทางลงนะฮะ ขุดลงไปเลยดีกว่ามั้ง อุ้ย โอ้โหเร็วเกินนะมาไวเหลือเกินนะโอ้โหไอ้บ้า มาโคตรไว กูไปละเอ้ย ขุดดีครับ รอเอียกอะไรอะขุดดีฮะเอ้ยทำไม อ๋ออุ้ยอุ้ยสัตว์เอ้ยกูลืมว่าแม่งมีตัวนี้อยู่นี่หว่า <laughs> ลืมเลยว่ามันมี ไอ้พวกส้นตีนนี่อยู่ ไอ้พวกไอ้แร่นรก ไอ้แร่ไอ้พวกแร่ กุ๊กเวย อยู่ห่างๆไว้ก่อน เดี๋ยวมึงเกิดมากูจะตายเอา โอเคครับผม ไป เฮ้ย แต่ที่ทางลงเยอะดีว่ะ จริงๆเราน่าจะไปทางนู้นก่อนนะ ฐานนี้ต้องเป็นแน่เลย ไม่เอานะฮะ ตรงไหนเป็นเราจะไม่ขุดอีกแล้วฮะ โอเค ตรงนี้ใช้ได้ แล้วอะไรมันอยู่ข้างบนวะน่ะ ทำไมมันเป็นชื่อ แฟรี่เหรอ แฟรี่นะฮะ แฟรี่อยู่ข้างบน เราจะขุดพอประมาณนะครับผม เรายังไม่ลงลึกนะฮะ เอาแบบช่วงบนๆพอ ลงลึกไปเดี๋ยวตายนะฮะ เราต้องเอาของที่เรา ใช้ก่อน เป็นไหม เป็นดิ ติ่งติงติง จริงๆเราก็อยากได้ที่ enchant นั่นน่ะ เราต้องหาที่ enchant อีก หรือต้องลงไปลึกๆเนี่ย <coughs> ไอ้พวกไฟรี่นี่มัน เล่นอะไรกันวะ โห ฐานเยอะเกินนะ เนี่ยที่ขุดเหล็กพังเมื่อไหร่เราก็กลับทันทีนะฮะ เพชรเรามีอยู่ที่บ้านนะฮะ เพชร หมดยังวะ เยอะแท้ หมดละ แล้วเราไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน อันนี้มันเป็นนะฮะ ไปอีกฝั่งหนึ่งครับผม เสียงซอมบี้จากไหนวะ อย่าบอกนายล่างเนี่ย เราจะไม่ขุดนะฮะตรงนั้น อุ้ย ไอ้ห่าวิทย์มาไงเนี่ย โอ้โห เสียงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย ข้างบนเหรอ อุ้ยอุ้ยมืด เสียงอยู่ใกล้ๆครับผม อยู่ไหนวะ ข้างบนแน่เลย ลงก่อน เฮ้ย หรือข้างล่างวะ น่ากลัวเนี่ย สัตว์มาคนเดียว อุ้ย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  นี่ไง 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 เสียงก้องแก้งก้องแก้งฮะ อุ้ย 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 ไอ้แร่นี่ก็โหดเหลือเกินนะฮะ ตีกูโคตรแรงเลยสัตว์ อิสริ โอเคครับผม ไปทางไหนดี ทางนี้ดีกว่ามั้ง ฐานก็เยอะ อันนี้มันขึ้นข้างบนนี่หว่า อู้ กลับละ ลาก่อย ลาก่อย ลาก่อยครับ ลาก่อย กูจะไม่เดินไปทางนั้น เยอะเกิน โอ้ย creeper แม่งเอ้ย ทำไมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่ไง ตูม กูขึ้นละ นี่ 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 มีอีกไหม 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 นี่ไงมาแล้ว อิช โอ้โห เยอะเหลือเกินนะมึงเนี่ย มึงเยอะ โอ้โห มึงเยอะเหลือเกินนะ โอ้โห โอ้โห ไอ้เว้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เยอะเหลือเกิน ผมต้องรีบกลับไปเอาไอ้นี่นะ เฮ้ย ไม่เอา เอา กดเพียด เรา รีบกลับไปเอาของของเราก่อนนะ เดี๋ยวมันหาย มันมีจุด last date อยู่ โอ้แต่แม่งตอนกลางคืนไว้เฮ้ย สัตว์ เอ้ยเหี้ยไม่ใช่ของหายเหรอ creeper มันระเบิดอะ พอระเบิดผมตายปุ๊บ ไม่ใช่ว่าของผมโดนระเบิดหายไปแล้วดิ เออชิบหายแล้วกู โอ้ย ไอ้เว้ย ไอ้ creeper ไอ้เขียว ไอ้เขียวแม่ง ดีนะมันมีจุด last date นะฮะ ชอบกดผิดอะ <laughs> ชอบไปกดตัว E มันก็เปิดช่อง แหมโชคดี โชคดี ของยังอยู่ แต่ว่าแม่ง เสียงมาจากไหนวะ กูขึ้นก่อนละ อุ้ย โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย โอ้ย อีควยเอ้ย มึงลงมาข้างล่างดิเฮีย โอ้ นี่ นี่ ตกไปซะมึง กูไปแล้ว ไหนว่าบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห แม่งยิงกูซะ ไปเร็ว กลับบ้านครับผม เจอหมูฟันแม่ง เฮ้ย กูนึกว่าเสียง creeper กลับบ้านเขาเองก่อน บ้านเขาเอง เฮ้ย เจออีกแล้ว เยอะเหลือเกินนะสเกลเนี่ย แหม skeleton เยอะเหลือเกินน้ำมึงเนี่ย ไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ปลอดภัยตอนกลางคืนบอกเลย เยอะชิบหาย เข้าบ้านก่อนนะฮะ เราไปนอนก่อน โอ้โห สุดๆอะ สุดๆอีสุด อีสุด เราได้อะไรมาบ้างวะ เฮ้ย อ้าว ถ่าน อ๋อ ยังอยู่ เหล็ก โอเค นึกว่าของหาย เฮ้ย อาหารนะ แม่โชคดียังอยู่ ยังอยู่ เราเผาเหล็กก่อนเลย แย่ เผาเหล็กทิ้งไว้เนี่ย โอ้โห สัตว์เอ้ย แม่ง ไอชิบหาย ปลูกต้นไม้กันฮะ นี่มันเก็บหมดนะฮะ โรลเลอร์ เอาไว้งั้นแหละลูก กูว่าแล้ว นี่มันหายไปไหน สัตว์เอ้ย โรลเลอร์แม่งเก็บไปหมดเลย ตอนนี้เรายังไม่มีทองเนี่ย ทองกับ อะไรวะที่จะพอจะล่าบอสได้นะ ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่เราจะล่าบอสเราต้องจำไว้นะ เราต้องเอา anti all block วางไว้ก่อนนะฮะ เฮ้ย มีว่ะ มันทำไงวะลืม ดูแป๊บ ลองอีกสักรอบไหม <laughs> ลองสักรอบไหม <coughs> มันทำไงวะ เดี๋ยวผมดูแป๊บ ลืมไปแล้วเนี่ย ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ อันนี้มีแต่ปง มีแต่ปลา นี่ไง อันนี้บล็อกอะไรครับ ไอรอนนะฮะ เอ้ย ได้แล้วนี่ ลองดูดีฝ่ามั่ง 1 2 3 4 ลองอีกสักครั้งก็ไม่น่าจะเสียหาย เผื่อเราจะรวยเพชรรวยอะไร เฮ้ย พูดแล้วแม่ง อยากเลย พูดแล้วอยากเลย โอเคครับผม อ้าว เฮ้ย โต๊ะคราฟอะไรเนี่ย ไอสัตว์ สิงห์ทำโต๊ะคราฟอะไรไว้วะเนี่ย โอเคนะฮะ ปาบ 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 ปะ ปาบ มาเบลเอาบอส เอาบอส มันจะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เราต้องลองนะครับ ทำยังไงให้มันไม่ไอ้นี่ออกมา คิดครับ ต้องคิด ต้องขุดลึกๆเหรอ เราลองแบบลึกๆแล้วกันนะ เฮ้ย ไอ้พวกแฟรี่แม่งอยู่ เดี๋ยว ขุดลึกๆเหรอ เอาตรงนี้แล้วกัน นี่แหละฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ เราต้อง ทำแบบที่มันเฟี้ยวฟ้าวหน่อยนะฮะ เราต้องขุดนี้ด้วย เอาไว้เป็นทางลงของเรานะฮะ ไม่ได้เอาที่ขุดมาแหม แล้วแฟรี่มันมาอยู่เลยแถวนี้วะ เจอชั้นหินแล้วฮะ <laughs> สวัสดี แหม มีอีกนะ เอ้า ไม่ตายเฮ้ย รอบนี้จะลองอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย พอแล้วมั้ง อ้าว ขุดไปขุดมาเจอนี่ทั้งนั้นนะ เจอถ้ำเฉย เดี๋ยวนะฮะ เราเอาอันนี้ปิดไว้ก่อน ปาบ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  ปิดข้างบนครับ กูจะตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ดูแล้วแม่งไม่ปลอดภัยเลยวะเฮ้ย ประมาณนี้ละกัน <laughs> แล้วเสียงอะไรเนี่ย โอ้โห มาทีกูละกลัว เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้วนะเนี่ย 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 วางบล็อกผิด เกือบแล้วเนี่ย เกือบชนตายแล้วเนี่ย โอเค ทางลงนะฮะ เราต้องวางบล็อกนี้ก่อนนะฮะ ปั๊บ จะรอดไหมเนี่ยกู ปั๊บ นี่ไง นี่ไง มันเป็นสูตร มันเป็นสูตร ไอ้หนู ไอ้หนูมันเป็นสูตร ฮ่า สบาย เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้า มึงขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ไอ้ควยบอสเอ้ย ไอ้เหี้ยมันเด้งขึ้นไปเฉยเลย ควยแล้วไง กูตายแน่ กูตายแน่ๆเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูว่าแล้ว ไอ้สัสเอ้ย เหี้ย กูอุตส่าห์ทำจุด ดูแม่งยิง ยิง ไอ้สัส อ้าว ไอ้ควาย เอ้ย เออ เออหือ เออหือ มึงยิงเป็นชุดเลย มึงยิง มึง ไอ้สัตว์ มึงยิงเป็นชุดเลย ชุบ ดำน้ำครับ ดำน้ำปลูกปะการัง อุ้ย ชุบ ปอบ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห แม่งปัง ปับ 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 โอ้ย ไอ้สัตว์ กูลงรูก่อน นี่ไง กูลงรูได้แล้ว ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยละของกูหายไปไหนวะ นี่ไง นี่ไง pickaxe ตีแม่งไอ้สัตว์ กูรู้ว่ามันต้องแรงแน่ ครั้งแรกนะเว้ยที่กูจะฆ่าบอสได้เนี่ย ไอ้แร่ ไอ้บอส ไอ้แร่บอสเอ้ย pickaxe กูจะพังละ ไอ้สัตว์ pickaxe กูจะพังแล้ว เอ้า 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 คุย ทำไมมึงขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย โอ้ มึงอัปเกรดอ่ะเนี่ย มึงอัปเกรดอ่ะเนี่ย เอ้า เฮ้ย เอาอีกละ เอาอีกละ เล่นอย่างนี้อีกแล้วมึงเนี่ย นี่ไง นี่ไงสัตว์เอ้ย เชี่ยบอส ไอ้คุยบอสนี่ มึงยิงมา มึงยิงมา ยิงมา มึงยิงมา โอ้ย มึงยิงมาไม่ยั้งเลย ไอ้คุยเอ้ย ไอ้เชี่ย กูต้องลงน้ำเลยเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย คุยเอ้ย ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไงล่ะเนี่ย เฮ้ยแล้วมันเดินมา โอ้ ลงมาดิมึงลงมาดิ มึงลงมาดิ มึงลงมาดิมึงลงมาดิ นี่มึงอัดตัวเองนะมึง มึงบินได้ไงวะเนี่ย โอ้โหสัตว์เฮ้ยพังหมดละพังหมดละฐานกู แฮ่ ลงมาลงมา ไอ้สัตว์เฮ้ยกูจะตายเอา ไอ้สัตว์ ลงมาดิ มึงอ้าว เอื้อ เฮ้ยเฮ้ยออบล็อกเลยนะมึงออบล็อกกูหายนะเว้ย เพิ่ม ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงให้กูเดินมั่งเหอะ ไม่เว้ย กูรู้แล้วต้องทำดาบไปสู้กับมันนะฮะ แล้วต้นไม้แม่งขึ้นถ้าปิดบ้านกูเลย สองอัน สัตว์เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหาย นี่แหละฮะของจริง ของจริง กูเอาจริงแล้วนะ กูเอาจริงแล้วนะ เฮ้ยมันมีดาบปลาด้วยว่ะ เล่นมาตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่ากูมีมอสดาบปลาอะไรด้วย เอ้าบอสหาย โอ้โหกูไปทำดาบแป๊บเดียวมึงหายเลย ไอ้เว้ย โอ้ย ไอ้สัส แรกที่กูทำไปทั้งหมด มึง ไอ้เกลตัน อย่ามาเหลิงนะมึงอย่ามาเหลิงนะ ปับ กูไปแล้วแม่งบอสหายละสงสัยหมดเวลานะฮะ หมดเวลาแล้วบอสคง ต้องไป โอเคนะครับผมก็หลังจากที่เราบูบอสไปแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้อีกแล้วนะฮะชอบหายนะฮะเป็นส้นตีนอะไรไม่รู้นะฮะ กูก็ว่ากูทำสูตรดีแล้วนะแม่ง มันมีเกิดใหม่นะฮะมันมีเอจิตนะฮะมีโทเค็นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ